เอย yo hello guys what's up dude สวัสดีเหล่านักตกปลาทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีก เช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวนี่เลยครับ ในเบ็ดที่ถูกปิดผนึกอยู่ในน้ำแข็งครับ ราคา 35,000 โอเค ก็สำหรับเอฟเฟกต์นะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคน นี่เป็นไฟอย่างนี้เลยนะครับ คือชื่อมันชื่อคริสตัลปะน่าจะใช่คริสตัลครับ แล้วก็นี่เลย เวลาเดินเนี่ยมันจะมีประกายอะไรตามหลังไม่รู้ครับ ก็คือเบ็ดค่อนข้างเท่นะ ในราคา 35,000 ได้เอฟเฟกต์ขนาดนี้ก็สวยแล้วครับ เอาไว้สะสมได้ แล้วก็วิธีในการรับนะครับ ก็ให้ทุกคนน่ะตกปลาในเกาะใหม่นะ ผมคิดว่าบ่อไหนก็ได้นะทุกคน ผมลองตกมาเนี่ยมันก็ได้เพชรทุกบ่อเลยนะ ก็ให้ทุกคนนะครับ นี่เอาเพชรที่ตกได้มาเนี่ย มายืนที่แท่นครับ อ่ะ มันก็จะส่องแสงอย่างนี้เลย แล้วก็ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งเนี่ย เอาเพชรมายืนที่แท่นอีกแท่นหนึ่งด้วยครับ ทีเนี้ยมันก็จะบอกว่าไงดี คือมันจะยิงสะท้อนแสงอะทุกคน สะท้อนแล้วก็มาละลายน้ำแข็งนะครับ จะกลางวันกลางคืนก็ได้นะ ไม่มีผล แล้วก็พอน้ำแข็งละลายเนี่ยก็ซื้อเบ็ดได้เลยทุกคน ส่วนใครอยากดูวิธีในการทำแบบละเอียดนะครับ ไปดูคลิปนี้ได้ ผมทำเอาไว้แล้ว อ่ะ ทีนี้เรามาดูรีวิวกันดีกว่าครับว่า 35,000 เนี่ย คือมันคุ้มค่าไหม เรามาดู base stat กันครับ speed 35 ก็ถือว่าไม่น้อยมากครับ luck 45 อันนี้ก็น้อยนะ แต่ก็ไม่ได้แย่ครับ control 0.15 ก็ค่อนข้างใหญ่ Resilience 15% อันนี้เยอะครับ ถือว่าเยอะเลยนะ 15% แล้วก็รับน้ำหนักได้ 25,000 ครับ แล้วก็เท่าที่ไปหาข้อมูลมาเนี่ย เบ็ดนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันติดกลายพันธุ์คริสตัลด้วยครับ ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะ แต่เท่าที่หาข้อมูลมาเขาบอกว่ามันติดนะทุกคน แล้วก็ราคาเนี่ยก็ไม่ได้แรงนะครับ ราคาแบบ คือแทบไม่ได้ต่างจากเดิมเลย เอางี้ดีกว่า ผมก็เลยแบบว่าเอาไว้สะสมได้ครับ แต่ถามว่าน่าเล่นไหมก็ไม่น่าเล่นนะ จริงๆอ่ะ ถ้าจะเป็นเบ็ดผู้เล่นใหม่จริงๆนะครับ ก็ไปเล่น Arctic Rod ดีกว่าครับ Arctic Rod เนี่ยคือผมหาก่อน หาไม่เจอ อ่ะ อันนี้ครับ speed ก็ดีกว่า luck เยอะกว่า หลอดใหญ่กว่า resilience เท่ากันแถมรับน้ำหนักได้มากกว่า อันนี้ไม่มีเงื่อนไขในการทำเลยนะ ก็คือมาที่เกาะใหม่เนี่ยมันอยู่แคมป์แรกครับ ซื้อได้เลย 25,000 แต่อันเนี้ยมีเงื่อนไขในการทำแถมแพงกว่าด้วยครับ ก็นั่นแหละ ถ้าจะเป็นแบบผู้เล่นใหม่จริงๆอ่ะ Arctic Rod ครับ ส่วนอันนี้เนี่ยเก็บไว้สะสมดีกว่าทุกคน เพราะว่าpassive ของมันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับ เท่าที่หาข้อมูลมานะ มาครับ ต่อมาเนี่ยเรามาดู ความสามารถของเบ็ดนี้กันดีกว่าครับ สายเบ็ดก่อนเลยครับ อุ้ยสายเบ็ดนี่ยาวนะทุกคนดูดิ โคตรยาวอะ ยาวมาก แล้วก็ไปดูกันดีกว่าครับว่าในการตกปลาเนี่ยความรู้สึกมันเป็นยังไงครับ ลองหย่อนจากตรงนี้ดูไหม หย่อนถึงปะ เกือบถึงนะ เอาดีๆ สายเบ็ดโคตรยาวอะ ตรงนี้ครับ หย่อนลงไป เช็ค เฮ้ย อันนี้ผมใส่ลาพิษอยู่นี่ว่า เดี๋ยว ผมทอดเหยื่อก่อนครับ ลองตกดูครับ เช็คก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ตีแฮสตี้ใส่ก็แก้ได้ครับ โอเค ก็ติด ก็ไม่ได้เช็คเหนื่อยนะทุกคน ถ้าใส่ลาพิษเข้าไปด้วยนี่ก็ โอเคครับ ลองใส่ลาพิษดู ถ้าใส่ลาพิษเนี่ย บวกไป 35 ใช่ปะ ก็จะเป็น 70% ครับ แต่ทีเนี้ย resilience อะมันจะเหลือ0 แต่ก็ ไม่มีปัญหานะทุกคน มันก็สามารถแก้ได้ครับ เพราะว่าหลอดมันใหญ่ไง นี่ resilience 0มันจะเป็นแบบนี้ ปลามันก็จะวิ่งวิ่งหน่อยครับ แต่หลอดเนี่ย เกือบครึ่งหลอดนะ ไม่แย่ครับ แก้ได้ด้วยหลอด control เนี่ยแหละ ประมาณนี้ แล้วก็ส่วน orb ที่น่าใช้สำหรับเบ็ดนี้ใช่ไหม ถ้าตี hasty เนี่ย ตี hasty น่าจะเหมาะครับทุกคน เพราะว่า resilience ก็เยอะอยู่แล้ว หลอดใหญ่อยู่แล้ว แต่เบ็ดนี้มันตก Meg ไม่ได้นะทุกคน อันนี้ก็ไม่ overall ครับ ถ้าถามว่าใส่ hasty ให้มันคุ้มไหมก็ไม่คุ้มหรอก แต่ถ้าจะเล่นจริงๆอ่ะ ก็ hasty ครับ แล้วก็ไปใส่สาหร่าย เพราะว่าถ้าเราใส่ hasty อ่ะ มันจะเป็นเท่าไหร่อ่ะ 80 90% ครับ ใส่สาหร่าย แล้วก็จบเลยทุกคน ก็คือแบบเล่นได้เลยครับ ไปไหนก็ได้นะ ไปได้ทุกที่เลย แต่ไปแค่เมกไม่ได้ ไปเมกไม่ได้เลยแค่นั้นครับ ที่เหลือไปได้หมด ส่วนถ้าจะไปแบบว่าสายฟาร์มเวลไปอะไรเงี้ย ไปเบ็ดอื่นน่าจะดีกว่าครับ ฟาร์มเงิน ฟาร์มอะไรงี้ก็เบ็ดอื่นนะ ไอเบ็ดเนี้ยสะสมได้ครับ แต่ถ้าจะเล่นจริงๆก็ hasty สาหร่าย ประมาณนี้ ลองตกอีกสักทีหนึ่ง แต่ถ้าใส่ swift ก็เอาอยู่นะ เอาจริงๆ swift ก็ตกแบบแทบไม่ต้องเช็คแล้วครับ เนี่ยหลอด control มันใหญ่ครับ เกือบครึ่งหลอด ต่อให้ resilience เราจะกลายเป็น0ก็ ไม่มีผลครับ แต่เอาจริงๆเนี่ย ไม่ต้องตี hasty ก็ได้นะ เพราะว่าปลาในเกาะใหม่เนี่ยมันก็ ไม่ได้ดิ้นอะไรขนาดนั้นนะทุกคน คือปลาน้ำหนักมันค่อนข้างน้อยครับ มันก็เลยไม่ดิ้น ใช่ครับ ก็ ไม่ต้องเปลืองหิน relic หรอก แค่ยัด lapis ก็จบแล้วครับ lapis สาหร่ายแล้วแต่เลยครับ เนี่ยแค่นี้เลยทุกคน คือมันก็ไม่ได้แย่ ก็ เอาไปสะสมก็ได้ครับทุกคนครับ นี่ครับทุกคน blessing ที่มันติดกลายพันธุ์เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ ก็จะเป็นตัวสีส้มๆนะ เป็นคริสตัลครับ ซึ่งมันก็เป็นสีเดียวกับเบ็ดเลยนะ ก็ถือว่าตรงปกครับ โอเค แสดงว่าข้อมูลที่ผมหามาเนี่ยมันจริงนะ ก็คือมันติดกลายพันธุ์ด้วยครับ ทีเนี้ยเรามาดูราคากันดีกว่า อันนี้คือตัวธรรมดานะ ธรรมดาน้ำหนักเยอะกว่าครับ ขายได้เท่าไหร่ เท่าไหร่อ่ะ308ใช่ไหม อ่ะ อันนี้ครับ ติดกลายพันธุ์ น้ำหนักน้อยกว่านิดนึง 511ก็ประมาณนั้นครับคน ผมหาข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกว่ามันคูณ1 1.75 ก็โอเคนะ ก็ใกล้เคียงเลยครับ ก็3กว่าๆกับ500กว่าๆก็ นั่นแหละทุกคน เบ็ดนี้ก็ เล่นได้ครับ แต่ถามว่า blessing มันขายได้ราคาดีไหมก็ไม่ดีอ่ะ <laughs> ก็เก็บสะสมได้ทุกคนครับ ประมาณนี้ โอเค ก็ถ้าทุกคนชอบนะครับ หรือว่ามองว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย